สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราพามาดูเป่าปลา หลังจากที่เราไม่ได้มาดูนานอุ้ยหมาพี่หมาลงน้ำพี่หมาลงน้ำจ้านะเหพี่หมาลงน้ำนั่นอะไร
เอ้ยโดเด้
พี่หมาลงน้ำพี่หมาบอกพี่หมาดิ พี่หมาตกน้ำนะ
โอเด้
โอเจ๊ โอ้ย พี่น้องขาเบิงหัวปลาช่องรับทราบอยู่หลายหลาย
โดเด้แน่ เอ้ยโดเด้
ฮะ โอเค โอเคโอ
โด้เด้
ฮะ
โดเด้
เออ
ไอ้บง ยังไงโดเด้
ค่อยๆลงมาค่ะ ลงมาดูใกล้ๆ อืมอ่ายืนอยู่ตรงนี้นี่เขามีที่ให้ยืนอยู่ โอ้ ทุกคนขาปลาหัวปลาเพียบ
โดเด้
ไหน
โดเด้
จระเข้ไม่ใช่ อ่าแว่นตามาแว่นตามานี่ดิ
โดเด้
หืม
โดเด้
มันไม่ใช่จระเข้
โดเด้
ฮะ
โดเด้
มันไม่ใช่จระเข้อุ๊ย อ่ะพี่หมาไปไหนละ พี่หมาขึ้นแล้ว พี่หมาลงมาอาบน้ำ ทุกคนจ้าอุ้ยหัวป่าทั้งนั้นเลยจ้ะ หลายคักหลายแน่พี่น้อง ป่ามันนี่บ่ได้เอาอาหารมาให้เลยจ้า ทักทายพี่ปลาดิคุณน่ะ
มา
ทำไมลูก จะจับปลา
กิน
เอาละ
เลยเลย
โยนเลย อ่ะโยนเลยเหรอ <laughs> โยนแต่หินลงอย่าโยนคนลงนะ <laughs> เดี๋ยวปลาได้ยินใช่ไหม
ไปยังกิน
จุจุ <laughs> พี่น้องเบื้องหลานคอยเห็น <laughs> มีการจุจุปลาอีก จุจุแอะ แอะ มือเลอะ
แม่
ฮะ <laughs> ปอปลานั่นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมันใช่ปะ ใช่ไหมเขาร้องอย่างนี้หรือเปล่าอุ้ยมาแล้วมาแล้วไปดูไปดูเต่าอุ้ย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 
ไม่อยู่ที่
หืม
อยู่ที่
จระเข้จระเข้ที่ไหน เขาเอาถั่วฝักยาวมาโยนให้ บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้าเจ็ดโมงเช้า หลังจากที่เฮามาส่งอะไรลูกอะไร ฮะ ไหนไหน
จับหน่อย
จะได้เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่ทำยังไงนะ
จับหน่อย
ว่าซาดพี่น้อง มีการจุจุ ไป ไปเราขึ้นไปดีกว่าอู้เอออู้ว้าย <laughs> น้ำกระเด็นไปเราขึ้นไปเรามาเดินตามล่าหาเต่าค่ะทุกคนนี่ไงอุ้ยนี่ไง ตัวเบ้อเริ่มเลยอันนี้ไหมเต่าตายแล้วรถทับนี่เห็นไหม กลัวไหมลูกสงสารมันไหม เนี่ยโดนทับมาหลายวันแล้วเนี่ย โอ้ย น่าสงสารมันเนาะ ไปอุ้ยหัวป่าพี่น้องหัวป่า ปาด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 อู้พี่น้องจ๋าเยอะแยะมากเลย มา ขึ้นล่ะ อุ้ย รถเราร้อง รถเราร้อง อุ้ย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  เยอะแยะตะแปะขายเผือกขายมัน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อะไรนะ
เอา
อโยนเหรออโยน อุ้ยพี่น้อง หัวป่าอุ้ย อุ้ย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  หัวป่าส่องหลับสายอยู่ไปไปไปเร็วๆกลัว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 